สวยงาม ติด slow ไป เรียบ ติด slow ไปอีกหนึ่ง ติด slow ไป slow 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 ไป ตึบเรียบร้อยร่วง สวัสดีครับนักผจญเกมทุกท่าน วันนี้เราก็อยู่กับเกม Zooba กันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมไม้ MultiMiles วันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็นตัว sniper ที่เก่งมากๆในการเล่นเป็นทีม ชื่อของเขาก็คือ Fuzzy นะครับ หรือคือเจ้า penguin น้อยตัวนี้นั่นเอง เราไปดูกันดีกว่าครับว่าฉายาของเขา skill ของเขาจะเป็นยังไง ไปกันเลยครับ ฉายาของเขานะครับก็คือ Frosty Staffer หรือผู้กราดยิงแห่งความหนาวเย็นนะครับ ซึ่ง Staffer เนี่ยในภาษาเยอรมันยังแปลว่าการลงโทษได้ด้วย มันจะออกเสียงว่า Staffer นะครับ ชื่อของเขาก็บ่งบอกแล้วใช่ไหมครับว่าตัวเนี้ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความหนาว หรือน้ำแข็งนั่นเอง เราก็เลยมาดูกันที่ Passive กันเลยครับ Passive ของเขาก็คือ Ice Attack นะครับ หรือการโจมตีด้วยน้ำแข็ง ซึ่งเอฟเฟกของมันก็คือเมื่อศัตรูที่ถูก Fuzzy โจมตีนะครับ จะติดเอฟเฟกน้ำแข็ง ซึ่งจะทำให้ตัวละครนั้นๆนะครับ เคลื่อนที่ได้ช้าลงนั่นเอง แล้วก็ยังมี Passive ลับอีกหนึ่งอย่างนะก็คือสามารถเคลื่อนที่บนน้ำได้รวดเร็ว ซึ่งมันจะเชื่อมโยงไปกับ Active อีกทีนะครับ ซึ่ง Passive ลับเนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถทำให้ Active เราใช้ได้ทันทีเมื่อลงน้ำนะครับ ซึ่ง Active ของเขาก็คือสไลด์นะครับ Fuzzy จะทำการสไลด์โดยการเอาพุงของเขานะครับไถลไปกับพื้นแบบที่ประชากร penguin ทั้งหลายชอบทำนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัว Fuzzy เนี่ยเคลื่อนที่ไปได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น และสามารถไถลไปบนผิวน้ำได้ด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถเคลื่อนที่ในน้ำได้รวดเร็วมากๆ นอกจากนี้นะครับสำหรับเทคนิคการใช้ Active ของเขานะครับ เราจะใช้ในการเคลื่อนที่เป็นหลักนะครับ และจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่เมื่อถูกโจมตีนะครับ Active ตัวนี้จะทำการ Cancel อัตโนมัติ และก็จะเข้าสู่ Cooldown เพราะฉะนั้นการใช้ Fuzzy ในการหลบหรือใช้ในการหนีก็ต้องดูจังหวะดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าระหว่างที่ skill cooldown นั้นก็ถึงตายได้เลยครับด้วยระยะเวลาถึง 8 วินาทีสำหรับเทคนิคการใช้ Active ของเขานะครับ ก็จะใช้ในการไถลแทนการเดินปกตินะครับ แล้วก็เวลาเก็บของก็ให้ไถลวนอยู่ที่บริเวณของนะครับ จนกว่าจะเก็บได้เพื่อที่จะไม่ให้ Active ของเขานะครับ เข้าสู่ cooldown นั่นเอง และมักจะใช้ในการลอบยิงเป็นหลักนะครับ เนื่องจากว่า Fuzzy นะครับเป็นตัวละครประเภท sniper ทำให้มีธนูที่ มีระยะโจมตีที่ค่อนข้างไกล ก็เลยสไตล์การเล่นของเขาก็จะเป็นออกแนวแบบว่ายิงปุ๊บให้ศัตรูติด slow แล้วก็กระเถิบหนีด้วย active เปลี่ยนตำแหน่ง หรือไม่ก็อาจจะ combo กับอาวุธอื่นในระหว่างที่ศัตรูติด slow ก็ได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เล่นได้ค่อนข้างสนุกแล้วก็ป่วนเอาเรื่องโดยเฉพาะในรูปแบบของ teamfight นะครับหรือการเล่นเป็นทีมนั่นเอง ตอนนี้นะครับ Fuzzy ของผมอยู่ที่เลเวล9นะครับ มีเลือดอยู่ประมาณ 3,000 มี damage โดยรวมแล้วจากทุกอาวุธเนี่ยประมาณ 4,800 แล้วก็ speed อยู่ที่ 77 แต่ speed จะเป็นการรวมกันระหว่างการเดินปกตินะครับกับบนน้ำจะสังเกตว่าการวิ่งบนน้ำนั้นจะวิ่งได้เร็วกว่าบนพื้น ต่อไปครับเรามาดูกันที่อาวุธของเขาดีกว่า อาวุธของเขานะครับจะแบ่งเป็นหอก ระเบิด แล้วก็ธนูนะครับ หอกจะเป็นการโจมตีแบบ single shot หรือคือการปาไปตรงๆนะครับไม่มีการชาร์จ ระเบิดจะเป็นการโจมตีแบบโยนหรือเขวี้ยงนะครับ ในระยะปกติครับ แล้วก็การโจมตีของธนูจะเป็น damage หลักๆของเจ้าตัวนี้เลย หรือก็คือการใช้ focus shot นั่นเอง เป็นการโจมตีที่ค่อนข้างไกลนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าไอเทมที่เหมาะสมกับตัวนี้จะมีอะไรบ้าง ไอเทมที่เหมาะสมของเขานะครับ ก็เนื่องจากเป็นตัว sniper ที่มีเลือดที่ค่อนข้างน้อย และตัวค่อนข้างบางนะครับ เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้เลยก็คงเป็น Adrenaline Shot นะครับ ที่จำเป็นต้องพกเอาไว้สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองคงไม่มีเวลามานั่งดูหลอดเลือดอยู่ตลอดเวลาที่จะมานั่งกด medkit ให้ทันนะครับ นอกนั้นนะครับก็แล้วแต่เลยครับว่าเพื่อนๆนักผจญเกมต้องการใช้ไอเทมแบบไหน แต่ผมแนะนำเป็นตัว Cluster Bomb กับตัว Vampire Teeth นะครับ เพราะเนื่องจากว่า Fuzzy เนี่ยจะเน้นการยิงและหนีเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้น Vampire Teeth ก็จะช่วยให้รักษาระดับเลือดได้ดีนะครับ ส่วน Cluster Bomb เนี่ยก็จะช่วยทำให้ระเบิดของเขานะครับกินพื้นที่กว้างมากขึ้น ซึ่งถ้าเราไปใช้กับ Knockback หรือการระเบิดแล้วทำให้ศัตรูเด้งออกไปเนี่ย มันก็จะ combo กันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับของอย่างอื่นที่แนะนำก็จะมีพวก Jungle Shoe นะครับสำหรับใช้ในกรณีที่เราไม่มี Active แล้วเราอยากที่จะเดินให้เร็วในบางจังหวะนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมาก หรืออาจจะเป็นใช้ Toolkit ก็ได้นะครับ เพื่อทำให้มีถังในการแปลงร่าง แล้วก็ช่วยในการมีชีวิตรอดได้มากยิ่งขึ้นนะ ซึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าต้องการใช้อะไร เรามาดูกันดีกว่าว่าอาวุธเนี่ยเราควรอัพไปที่ทิศทางไหนบ้าง เรามาดู stat คร่าวๆจากการที่ไม่อัพอะไรเลยก่อนดีกว่าครับ เรามาเริ่มจากหอกนะครับ หอกจะเป็นการโจมตีแบบ single shot นะครับ มี cooldown อยู่ที่ประมาณ 3.45 วิสำหรับอาวุธทองนะครับ อาวุธเงินก็อยู่ประมาณเกือบ 4 วิเลย ระยะก็ประมาณ 18 เมตร เราจะดูที่อาวุธเงินกับอาวุธทองเป็นหลักนะครับ อยู่ที่ 16-18 เมตรนะครับ damage อยู่ที่ประมาณ 900 ถึง 1,000 นะ 940 ถึง 1,060 แล้วต่อไปครับเรามาดูที่ระเบิดกันครับ ระเบิดเนี่ยเดี๋ยวผมลบที่อัพออกก่อนนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าระเบิดเนี่ย cooldown ประมาณเท่าไหร่ cooldown ประมาณ 3.45 วิ สำหรับอาวุธทองและอาวุธเงินอยู่ที่ 3.9 วิ ครับ damage ประมาณ 700 ต้นๆถึง 700 ปลายๆนะครับ ระยะก็ประมาณ 10 เมตร จะเห็นว่า ระเบิดจะมีพลังโจมตีที่น้อยกว่าหอก แต่ว่าจะมี cooldown ที่ใกล้เคียงกันนะครับ ต่อไปครับเรามาดูกันที่ธนูกันเลย เมื่อไม่อัพอะไรเลยเนี่ย จะมี cooldown อยู่ที่ประมาณ 4.6 วิถึง 5.2 วิ และมี damage อยู่ที่ 1,178 ถึง 1,331 นะครับ มีระยะ ที่ไกลกว่าทุกอันเลยอยู่ที่ 22 เมตร ถึง 24 เมตร สำหรับแนวทางในการอัปเกรดของธนูนะครับ เราก็จะเน้นไปที่ระยะทางเป็นหลักนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวน้องเนี่ยเป็นตัวสาย sniper เพราะฉะนั้นสาย sniper ที่ดีนะครับ การอัพระยะเอาไว้นะครับ ก็จะทำให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้มาก ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าจะอัพอะไร ซึ่งขั้นแรกจะอยู่ที่ 4% ขั้นที่ 2 ก็จะเพิ่มอีก 4% ขั้น 3 ก็เพิ่มอีก 4% นะครับ แต่พอขั้น 4 เนี่ยจะเพิ่มขั้นละ 3% ต่อไปก็จะเป็น 2 แล้วครับ 2% แล้วก็ 2% ตามนี้นะครับ ซึ่งผมจะอัพไว้แค่ 15% ที่เหลือผมจะไปลง cooldown ครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครที่มีปัญหาด้านเวลายิงแล้วรู้สึกว่ายิงไม่ค่อยจะโดน หรือว่ามันต้องเผื่อเยอะ เผื่อระยะเยอะเกินไปครับ ซึ่งไม่เหมาะกับสไตล์เล่นของบางคนนะครับ ก็แนะนำให้ไปอัพเป็น velocity จะดีกว่านะครับ เพื่อที่จะทำให้กระสุนหรือลูกธนูของเราเนี่ยออกไปได้เร็วขึ้น แล้วก็ถูกเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเผื่อเยอะนะครับ โอเค แต่ผมจะเน้นไปที่ cooldown ก่อนแล้วกัน เพื่อที่จะได้ยิงได้ถี่ขึ้น แล้วก็หวังผลจาก damage ได้มากขึ้นนะ สำหรับระเบิดนะครับ ระเบิดเนี่ย กับหอกเนี่ยจะอัพคล้ายๆกัน เนื่องจากว่าผมไม่ได้ใช้หอกหรือระเบิดเป็น damage หลัก จะใช้ในการป้องกันตัวซะมากกว่า หรือเป็นการป่วนคู่ต่อสู้ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะอัพ knockback เป็นหลักนะครับสำหรับระเบิดและหอก ซึ่งอันนี้ผมจะอัพ knockback ไว้ที่ ประมาณ 23% นะ และที่เหลือมาอัพ radius เพื่อที่ว่าระเบิดจะมีรัศมี ที่กว้างมากยิ่งขึ้น และทำให้เพื่อนๆปาได้โดนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ แต่ถ้าใครเน้นเล่นทีมเป็นหลักก็อาจจะอัพ radius ไปลด knockback ออกสักนิดหน่อย แล้วก็ ไปเพิ่ม radius ให้มากยิ่งขึ้นก็ได้ครับ เพื่อที่จะ cover ทีมฝ่ายตรงข้ามให้แบบโดนหลายตัวมากยิ่งขึ้นนะ ซึ่งผมขออัพไว้ตามนี้ก่อนละกัน ต่อไปนะครับ จะเป็นหอกนะครับ สำหรับหอกเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับระเบิดเลย ซึ่งจะเน้นไปที่ knockback เป็นหลักนะครับ ถ้าใครคิดว่าอัพ knockback จนพอใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกอัพได้ระหว่างระยะกับ cooldown ซึ่งผมจะแบ่งอัพเป็น cooldown สัก 10% นะครับ เพื่อให้ cooldown น้อยกว่าระเบิดนิดหน่อยนะ แล้วก็ไปอัพเป็นระยะเพิ่มอีกสักนิดนึงนะฮะ จะได้ยิงได้ไกลมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถใช้เป็น damage เสริมสำหรับธนูได้ด้วยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเกรดของตัวน้อง Fuzzy ตัวนี้นะครับ ต่อไปให้เราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ผมจะชนะได้กี่เกม หรือจะแพ้หมดเลยหรือเปล่า ไปดูกันครับ เอาละครับ แล้วก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ดูนะครับว่า อันนี้คือน้องตอนยังไม่กด skill นะครับ จะเห็นว่าเคลื่อนที่ได้ช้ามากๆเลย ช้าแบบช้าสุดๆไปเลยครับ นี่ขนาดอยู่ในพื้นน้ำแข็งนะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้กด skill นะครับ เดี๋ยวผมจะลงน้ำให้ดูว่า เวลาลงน้ำแล้ว Active มัน activate จริง มันทำงานจริงหรือเปล่า นี่ครับ เห็นไหมครับ Active จะกดไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า Active น้องได้ทำงานแล้ว ทีนี้เรามาลองทดสอบกันครับว่า ถ้าระหว่างที่ Active ยัง cooldown ไม่เสร็จเนี่ย ถ้าเราลงน้ำมันจะเปลี่ยนสถานะเลยหรือเปล่า นี่ครับ จะเห็นว่า แม้ Active เรายัง cooldown ไม่เสร็จนะครับ แต่ถ้าเราลงน้ำปุ๊บเนี่ย Active เราจะใช้ได้ทันทีเลยนะครับ แบบนี้ครับ โอเค สำหรับเทคนิคการใช้ Active ของน้องนะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าเราจะพยายามใช้ในการเคลื่อนที่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราก็จะ ถ้าเรายังไม่ได้ต่อสู้เนี่ย เราก็จะคงรักษาActive ไว้แบบนี้ครับ แล้วเวลาเราเก็บของเนี่ย เราก็จะมาเดินวนอย่างนี้แทน เพื่อที่ Active จะได้ไม่หลุด แล้วเราจะได้พร้อมหนีได้ตลอดเวลา โอเคครับ แบบนี้ครับ ประมาณนี้ โอ้ แล้วก็ต้องระวังนะครับ เวลาที่เรากดเล็งหรืออะไรเนี่ย นอกจากหอก ถ้าเป็นธนูนะครับ Active ของเราจะ cancel ทันทีนะครับ ไปไหนแล้ววะ พี่ เจอ ปึ๊บ โอ้ย โอ้ย โอ้โห จนได้ครับ โอเคแถวนี้มีกาดเยอะเดี๋ยวเราเข้าขึ้นพุ่งขึ้นข้างบนนะไปเจอกาดก่อนแล้วกันแต่ว่าเมื่อกี้เห็นนกอินทรีวิ่งเข้าไปนะ ต้องระวังหน่อยครับ เพราะว่าถ้าเราโดนนกอินทรีเล่นเนี่ย บอกเลยว่า เราน่าจะ ตายอย่างแน่นอนนะ โหเวล13ซะด้วย ไปก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวเขาจะบินมาโฉบเรานะแล้วเราน่าจะกลายเป็นปุ๋ยในทันทีครับ ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้โอ้ตรงนี้มีคนบวกกันอยู่ ยังไงสิยังไงสิ โอ้โอ้ โอ้ กาจ๋าขอเลือดหน่อย สวยครับ ได้เลือดแล้ว ก็จะประมาณนี้นะว่าวิธีการเล่น แต่ผมไม่แน่ใจว่าบั๊กเนี่ยยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าลองทดสอบกัน ยังใช้ได้อยู่ครับ ตัวนี้จะมีเทคนิคพิเศษที่เรียกว่าการเคลื่อนที่ของบั๊กนะก็คือเราสามารถกด หอกพร้อมกับธนูได้ เพื่อที่เพราะปกติแล้วเวลาเราใช้ธนูเล็งเนี่ยตัวละครที่เราเวลากด Active เนี่ยเราจะหยุด ทันทีนะ แต่ โอ้โอ แต่ว่าถ้าเราใช้กดหอกไปด้วยเนี่ยหอกจะไม่หยุดเคลื่อนที่นะครับ พอหอกไม่หยุดเคลื่อนที่เนี่ยถ้าเรากดพร้อมกันเนี่ย เราจะกลายเป็นว่าเราจะได้ระยะของธนูมาและก็ยังสามารถใช้ Active และเคลื่อนที่ได้แบบหอกด้วย เพราะฉะนั้นมันจะได้เปรียบตรงที่เราสามารถมองเห็น พื้นที่ได้เยอะมากขึ้นนะอารมณ์เหมือนเราเป็นกดยีราฟกด skill ยีราฟอยู่ตลอดเวลา แบบนี้ โอ้โห เห็นไหมครับว่า knockback จะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า มันจะดันศัตรูออกไป แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในสิ่งที่ใช้เคาน์เตอร์ พวกเลเวลสูงๆได้ดีนะ โอ้โห แต่ว่าถ้าโดนระยะประชิดอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เพราะว่า active ของเราก็ไม่ได้เคลื่อนที่อะไรไวขนาดนั้นนะ โอเคครับผม เรามาต่อกันอีกสักเกมครับ ดูนะครับว่า วันนี้จะแพ้หมดเลยหรือเปล่า หรือว่าจะชนะได้บ้างนะครับ โอ้โอ เราต้องระวังพวกที่เคลื่อนที่ได้ไวและมีอาวุธที่โจมตีระยะใกล้ได้แรงเป็นหลักนะ พวกอินทรีพวก ค้างคาวอย่างเงี้ยครับ เป็นตัวที่ต้องระวังไว้ให้ดีแล้ว เพราะว่าถ้าโดนเข้าประชิดเนี่ย จะลำบากไม่ใช่น้อยเลย โอ้โห เจ็บครับ เจ็บ เจ็บจัดๆ อ้อมก่อนครับ เป็นตัวที่เล่นโซโล่ค่อนข้างยากครับ ถ้าไม่แบบว่าอัพระยะมาเน้นๆจริงๆนะ เพราะว่า เวลาโดนเข้าประชิดเนี่ย จะเป็นตัวที่หนีได้ยากมากๆเลยครับ อีกหนึ่งตัวนะ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ตัว sniper ที่เล่นโซโล่ได้ดีกว่า ก็จะเป็นทางด้านของ เปปเปอร์นะครับ หรือตัวยีราฟนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ จะเป็นของด้านของไมโลนะ ที่มี skill ในการ immune damage หรือคือการไม่โดน damage นะโอ้ ตัวนั้นจะ work กว่า พวกเสือนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ เจดนี่ถือว่าเป็นศัตรูที่อันตรายร้ายแรงมากๆ เพราะเขามี skill เคลื่อนที่คล้ายๆเรานะ และแถม ยังเก่งระยะประชิดมากกว่าด้วย เนี่ยฮะ แล้วตอนนี้ เสือเต็มไปหมดเลยครับ มีอยู่ทุกพื้นที่จริงๆสาวน้อย โอ้โห แย่แล้วครับ โอ้ อยู่กลางดงฮะ แต่นิกก็ไม่น่าจะรอดไปแล้ว เรียบร้อยครับ ตกตายตามๆกันไป แถมให้อีกสักเกมแล้วกันนะครับ ก่อนจากลากันไปในวันนี้ ก็ถ้า จะเล่นตัวนี้ครับ แนะนำว่า หยิบ เป็นทีมดีกว่าครับ จะเป็นตัวที่ดีมากๆในการ เล่นเป็นทีมนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมี debuff slow ใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ซึ่งถ้าทำให้ศัตรูติด slow ได้เนี่ย จะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างน่ารำคาญมากๆ โดยเฉพาะเวลาเรามีเพื่อนคอยซ้ำนะครับ เพราะว่าเวลาที่ศัตรูโดน skill ของ ตัวเราไปเนี่ย หรือโดนอาวุธของเราไปเนี่ย จะทำให้ เขานะครับ เอ้า ผมติด bug โอเค จะทำให้เขาติด slow นะครับ และทำให้เป็นเป้านิ่งของเพื่อนเรา เป็นตัวที่ support เพื่อนได้ดีมากๆ ในระบบทีมนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เล่นทีมเนี่ย เป็นโซโล่เงี้ย ก็ ไม่ค่อยจะเห็นผลอะไรสักเท่าไหร่นะ นอกจากว่าเราจะสามารถใช้อาวุธได้เร็วนะ ก็เราควรจะอยู่ ถ้าเราอยู่ในระยะอาวุธ ทั้ง3อันเนี่ย จะทำให้เป็นตัวที่ทำคอมโบอาวุธได้ดีมากๆนะเพราะว่าถ้าอาวุธแรกโดนอาวุธที่เหลือก็ ค่อนข้างจะรับประกันนะครับว่าจะโดนด้วยแน่ๆด้วยโดนด้วยแน่นอนนะ เพราะว่าศัตรูติดสโลไปแล้ว ตอนนี้เหลือ5คนครับ ปึ๊บเรียบร้อยฮะเราฆ่าเจ็ดตัวนี้ได้ เก็บธนูเก็บเลือด เก็บระเบิดทันไหม ทันครับ โอ้ ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะ ตอนนี้เหลือแค่2คนละ อ๋อเหลือฟัสซี่เหมือนกันนะ โอ้มีธนู legendary ด้วย โอ้โห พลาดไปฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับชนะไปครับสำหรับเกมสุดท้ายในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับใครที่ชอบคลิปผมก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อที่ได้มีคนมาดูคลิปผมเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ใครอยากให้ทำเกมอะไรก็ขอมาได้เลยนะครับ ผมจะพยายามทำให้ละกัน สวัสดีครับ ตามล่าสุดขอบโลกเรียบร้อยไปแล้วครับชนะไปแล้วกับ โอ้โหเพื่อนกดไป11 คิวครับสุดยอดไปเลยครับ สำหรับไมกี้ <laughs> ชื่อเหมือนผมเลยนะ